เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวมนต์ โอม กับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับสำหรับข้อมูลสถิติช่องมนต์ โอม จากคลิปที่แล้ว ได้นำเสนอข้อมูลเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนกระทั่งถึงวันนี้ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ผ่านมาประมาณ สิบ วันสำหรับเรื่องราวคลิปที่ช่องมนต์ โอมได้อัปโหลดขึ้นไปนั้น ข้อมูลสถิติ ยอดวิว ยอดไลค์จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ไปขอพรพระในบ้าน ยอดวิว สามหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุงมีอะไรมาถึงบ้านย่า แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ย่าพาบอกเสียดายกระติบข้าว แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว สองพันแปดร้อยห้าสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ เก้าร้อยสาม ไลค์ คลิปต่อมา เกิดอะไรขึ้น ลุงเสือวิ่งหนีลุงพล แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว ห้าพันสองร้อยเก้าสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุงจะกระโดดน้ำอีกไหม แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ สองพันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สวดมนต์ อิติปิโส ร้อยแปด แฮชแท็กมนต์ โอม แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว สามหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดพัน ไลค์ คลิปต่อมา ขอบคุณณแต่กับของขวัญชิ้นโบแดง แฮชแท็กมนต์ โอม แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว เก้าหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งหมื่นหกพัน ไลค์ คลิปต่อมา ทำดีเพื่อส่วนรวม สู้ๆ แฮชแท็กมนต์ โอม แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว สามหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบ ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุงรวมใจ YouTube ช่วยเหลือเบื้องต้น แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ สองพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ตาชาญมาดูช่องให้ลุง ยอดวิว สองหมื่นเก้าพันยี่สิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ หกพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สู้งานต่อ ยอดวิว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุงรอพบ รีอา ยอดวิว สองหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพันหนึ่งร้อย ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องมนต์ โอมมีจำนวน เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สิบแปดล้านสามแสนห้าหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ครั้ง จำนวนคลิปวิดีโอทั้งหมดมีจำนวน หกร้อยแปดสิบหก คลิป มาดูความแตกต่างของข้อมูล ณ เวลานี้กับเวลาที่ผ่านมากว่า สิบ วัน เมื่อวันที่ แปด นั้น จำนวนผู้ติดตามช่องมนต์ โอมมีจำนวน เก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย คน และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย คน ระยะเวลา สิบ วัน มีจำนวนสมาชิกผู้ติดตามเพิ่มขึ้น สองพันสองร้อย คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ แปด มีจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น สิบแปดล้านสามแสนห้าหมื่น ครั้ง รวมผู้เข้าชมที่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวน ห้าแสนเจ็ดหมื่น ครั้ง ในระยะเวลา สิบ วัน สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ได้ติดตาม จะเห็นได้ว่าบางคลิปก็มียอดวิวต่ำ ที่ต่ำนี้ไม่ได้ต่ำเหมือนช่อง YouTube อื่นๆนะครับ แต่ต่ำกว่าปกติของช่องมนต์ โอม ซึ่งได้อัปโหลดภายในระยะเวลาหนึ่งวันอาจจะมีผู้เข้าชมน้อย แต่พรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่แน่ครับ อาจจะมีเพื่อนๆ เอฟ ซี เข้าไปติดตามภายหลัง สำหรับข้อมูลสถิติยอดวิวของ YouTube ก็ต้องใช้ระยะเวลา บางครั้งเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมที่สนใจ อาจจะยังกำลังติดตามอยู่ก็เป็นได้ ไม่แน่เสมอไปครับ ซึ่งข้อมูลในวันต่อวัน ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆก็คงต้องสรุปในช่วงของแต่ละหนึ่งเดือนว่ายอดวิว ยอดผู้ติดตามจะมีผลต่อการสร้างรายได้ของช่องมนต์ โอมหรือไม่อย่างไร หากเพื่อนๆ เอฟ ซี เข้ารับชมคลิปในวันต่อๆไปเป็นจำนวนมากขึ้น ก็จะส่งผลถึงรายได้ที่จะสูงเพิ่มขึ้นตามไปด้วย สืบเนื่องมาจากรายได้ของ YouTube ขึ้นอยู่กับค่าโฆษณา หากเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้สนใจที่เข้ารับชมช่องมนต์ โอม ต้องการเป็นกำลังใจให้กับช่องมนต์ โอม โดยวิธีการง่ายๆ ดูคลิปให้จบ โดยไม่กดข้ามโฆษณา แค่นี้ครับก็เป็นการส่งเสริม ช่วยเหลือให้กำลังใจกับช่องมนต์ โอมแล้ว ท้ายนี้คือความห่วงใยครับ สถานการณ์วิกฤต การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ก็ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจเท่าไหร่นัก นับวันก็จะมีอัตราของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างนะครับ อย่างน้อย สอง เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง และบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมข้อมูลสถิติของช่อง YouTube มนต์ โอมในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ
เจ็บกี่ทีช้ำกี่ทีก็ยังรอเธอเสมอ